สิบห้า วันกำไร หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆไปถอนกำไรจากแอป Droprich กันนะคะ ไปดูกันเลยจ้า นี่ค่ะทุกคน สิบห้า วันกำไรก็เข้ามาแล้วประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะแล้วก็กำไรเมื่อวาน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่ะ เราจะทำการถอนวันนี้นะคะ ก็กดคำว่า cash ได้เลยจ้า การถอนนะคะ ก็กดคำว่าถอนตรงนี้ได้เลยจ้านะคะ แล้วก็วันนี้นกจะถอนที่ประมาณ ห้าหมื่น บาท ใส่จำนวนเงินเข้าไปเลยจ้า ห้าหมื่น บาทนะคะ แล้วก็กดถอนด้านล่างจ้ะ ถอน Rich Point แล้วก็กดถอนอีกครั้งหนึ่งจ้า เสร็จแล้วรอรหัสนะคะ เจ็ดหนึ่งสาม เรียบร้อยค่ะ เราได้สลิปออกมาด้วยนะคะ ยอดเงินจะเข้านะคะ ทุกคนนะ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบห้า บาทค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นยอดถอน ห้าหมื่น เสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คเงินในแอปกันเลยนะคะ ทุกคน กดที่บัญชีนะคะ กดที่แอปธนาคารจ้า เข้าไปเลยจ้ะ อีกที่นึง นี่เรียบร้อยจ้ากำไรเข้ามาเรียบร้อยค่ะทุกคนนะ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบห้า บาท
ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ กับระบบการถอนแบบเรียลไทม์ถอนปุ๊บเข้าปั๊บเลยค่ะ ภายใน หนึ่งถึงสอง นาที โชคดีมากๆเลยค่ะ ที่นกได้มาเจอแอป Droprich เมื่อ สอง ปีที่แล้ว นกยังเป็นคนที่ตกงานแล้วก็ติดลบตั้ง ห้าแสนนะคะทุกคน ตั้งแต่มาเจอแอปนี้นะคะ ชีวิตก็ดีขึ้นมากๆ ตอนนี้เคลียร์หนี้หมดแล้วค่ะ แล้วก็มีกำไรมีรายได้เข้ามาทุกวัน เพราะว่าที่นี่ค่ะจะเป็นระบบที่มีระบบช่วยขายนะคะ เราไม่ต้องมานั่งขายเองค่ะ มีระบบที่สต็อกให้เก่งไม่มีประสบการณ์ก็สามารถทำได้ เพราะว่าที่นี่จะมีระบบการสอนฟรีทุกๆวัน ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากเข้ามาเรียนรู้วิธีการทำงานฟรี พิมพ์คำว่าสนใจมาได้เลยนะ ไปแล้วค่ะ